มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้ผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 15:30 นาที ณ บ้านเลขที่ 33 บ้านโนนจาน หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี มอบให้แก่ครอบครัว นางบุญจันทร์ ดวงจันทร์ ซึ่งอยู่อาศัยณบ้านเลขที่ 33 บ้านโนนจาน หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 12 นาฬิกา ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งมีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมด 7 คน สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน